สวิตเซอร์แลนด์เสิงสาง แดนดิน ทินดินแดง เนี่ยครับทางไปหาดชมตะวันนะจากบ้านโคกสูง ใช้เวลาในการเดินทางพอๆกับเดินทางจากเสิงสางไปโคราชเลยครับเนี่ย สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะ ก็มาเดินเล่นครับที่สวิตเซอร์แลนด์ แซ่บหลายครับชาเขียวปั่น สั่งตรงมาจากเยอรมันนะฮะมากินที่ทะเลสาบบน เทือกเขานะครับที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ สวิตเซอร์แลนด์เสิงสาง แดนดิน ทินดินแดง
ผมชื่อแสน แสน ธรรมาวตาร